สิหม่นหาว่างนอนได้ปะเนี่ย สิหาว่างนอน สิหาว่างนอน <laughs> เข้าไปแล้ว โอ้ย หาว่างนอน หาว่างนอน โชคดี สินอนนั่นบ่ลูก หืม หืม สิเข้าไปนอนนั่นติ โชคดี อึดว่างนอนแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งหนู <laughs> เข้าไปนอนในถุงแหม นึกว่าหม่นหยัง เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ย่างมาเบิ่งโลด โอ้ เข้าไปนอนในถุงแล้วบัดนี้ โชคดีเอ้ย <laughs> บ่มีว่างนอนละบ่ลูก มันอุ่นบ่นอนในถุงนะ ฮะ ที่นอนมีบ่นอน เบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> เข้าไปนอนในถุงแหม โอ้ย จั่งแม่นโชคดี หม่นเข้าไปนอนได้แนวใดในถุงนะฮะ อุ่นบ่ อุ่นบ่ เอาความน่ารักของโชคดีมาฝากจ้า แมวขี้ดื้อ